ยังสภาพน้องเขาเหมือนเดิมทุกประการนะครับ เจ้าของเก่าก็ซื้อกับเราไปนะครับ คันนี้แต่งสภาพแบบนี้นะครับ วันนี้อยากเปลี่ยนรถก็นึกถึงเรานะครับ ก็มาขายให้เราเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สภาพทุกอย่างยังค่อนข้างเนี้ยบเหมือนตอนที่ออกจากเราไปเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยราคาดีกว่าเดิมใช่ไหมฮะ เหลือแค่เลขเจ็ดแล้วนะอ่าเจ็ดแสนกว่าบาทนะครับ กับเจ้าตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ สามสามศูนย์ อี Sport Line นะครับ ภายในแดงแล้วก็ชุดแต่งเนี่ยจัดเต็มนะครับ กับตัวปีใหม่ด้วยนะ สองพันสิบเจ็ด นะครับแท้ๆเลย และสีก็เป็นสีขาวตรงรุ่นยอดนิยมแบบนี้ใช่ไหมฮะชุดแต่งนะครับขออนุญาตพาชมรอบคันนะว่าตอนนั้นผมทำอะไรไปบ้างนะครับ อย่างเช่นกระจังหน้ามีการเปลี่ยนไปให้แล้วนะครับ เป็นตัว grille คู่สีดำ Black High Gloss พร้อมโลโก้ เอ็ม สาม แบบนี้นะฮะ โลโก้ด้านหลังนะครับมีการติดตั้งมาแล้วนะครับ เป็นตัว ห้าสิบ ปี M นะครับ สีสันจะมีความสวยงามมากขึ้นใช่ไหมฮะ body part รอบคันเป็นทรง เอ็ม สาม look นะครับ กันชนหน้าสเกิร์ตข้างกันชนท้ายนะครับ บอกเลยว่าชุดนี้เนี่ยหล่อสุดๆแล้วนะครับ ยังไม่พอนะ ลิ้นหน้าคาร์บอน Kevlar ก็มีการใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ เพิ่มความสวยงามเพิ่มความครบนะครับ และไฟหน้าของเขานะครับใสมาก รถทุกคันส่วนใหญ่ชอบดูไฟหน้านะ ถ้าเผื่อว่ารถโทรมๆเนี่ยจอดไฟหน้านะครับตากฝนใช่ไหมฮะตากแดดเนี่ยมันจะค่อนข้างเหลืองค่อนข้างหมองนะครับแต่ว่าคันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะ ใสๆปิ๊งๆนะครับและรุ่นนี้คือตัวเขาเรียกว่าโฉม แอล ซี ไอ แล้ว แอล ซี ไอ คืออะไรฮะ คือมันไม่เชนนั่นแหละนะครับว่าง่ายจะมีตัวขีดนะครับที่ตรงบริเวณไฟ daytime เขานะครับเพิ่มความสวยงามแล้วก็โดดเด่นเข้ามานะครับไฟหน้าและไฟท้ายจะไม่เหมือนตัวธรรมดานะอ่านะครับถัดมาดีกว่านะครับล้อแม็กก็ยังเป็นล้อแม็กตัวเดิมอยู่เนาะไม่มีริ้วรอยเลยอ่ะ บี บี เอส ขอบ สิบเก้า นิ้วนะครับ แล้วก็ยางเนี่ยก็ยังยางดอกสภาพยังค่อนข้างดีค่อนข้างแน่นนะครับ ช่วงล่างก็มีการจัดทรงมาให้เรียบร้อยนะครับสปริงโหลดของตัว เอช เอ็น อาร์ ถ้าจำไม่ผิดนะคันนี้นะครับ รวมถึงเบรกนะครับทำสีแดงให้เรียบร้อยนะครับ เพิ่มความสวยงามและโดดเด่นเข้าไปนะครับ fitment ผมว่าเป๊ะเลยอ่ะ คือไม่เตี้ยจนเกินไปแล้วก็ไม่สูงจนเกินไปนะครับ แล้วก็ fitment ตัวล้อเนาะทั้งหน้าและหลังเนี่ยกำลังดีเลย หน้า แปด ครึ่ง หลัง เก้า ครึ่งแบบนี้นะครับ ด้านข้างเอ๊ขาดไม่ได้นะสติกเกอร์ดำด้านนะครับลาย M Performance แบบนี้ใช่ไหมฮะ และซีรีส์สามเนี่ยบอกเลยว่าเป็นรถหนึ่งรุ่นที่ขับไม่ยากนะครับ ผู้ชายขับได้ วัยรุ่นขับได้ ผู้หญิงก็ยังขับได้นะครับ เพราะว่าตัวรถเห็นไหมกำลังดีกลางๆ ไม่เล็กไม่ใหญ่ใช่ไหมฮะ ขับบนท้องถนนก็มุดง่ายด้วยนะครับ ถอยจอดก็ง่ายๆเช่นกันด้วยนะครับ มาพร้อมระบบที่เขาเรียกว่า e-drive นะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่า e-drive มันคืออะไรนะครับ อ่ะ ด้านท้ายดีกว่านะครับ ไฟทางตัว change แล้วเนี่ย แอล ซี ไอ จะมีความเป็นตัวแดงนะครับมากขึ้นกว่าตัวเก่า อ่า ตัวเก่าจะมีความแบบเหลืองๆส้มๆหน่อยนะครับ แต่ว่า change แล้วจะมีความเท่ขึ้นเนาะ ถัดมานะครับ นี่สปอยเลอร์หลังก็เป็นงาน เอ็ม สี่ นะครับ คาร์บอน Kevlar เช่นกันนะครับ ด้านล่างนะครับ นี่กันชนตัว เอ็ม สาม Look ใช่ไหมฮะ มาพร้อมปลายท่อ Akrapovic นะครับ ซึ่งทำให้รถมีความเต็มมากขึ้น โดดเด่นมากขึ้นนะครับ แต่ว่าลืมพูดอย่างหนึ่งทะเบียนเจ้าของเก่าไม่ได้ให้นะ เขาขอสงวนไว้ไปใส่คันใหม่ของเขานะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนเนาะ อ่ะ โลโก้ เอ็ม สาม Competition ก็ติดตั้งมาครบชุดนะครับ ส่วนภายในโหตรงรุ่นเลย เป็นสีแดงเชอรี่จากโรงงานนะครับเบาะไฟฟ้า memory สอง จุดเนาะ เกียร์ไฟฟ้า แปด speed นะครับ พร้อมโหมดสปอร์ตแล้วก็โหมด Eco ให้ด้วยนะครับ กับเลขไมล์น้องเนี่ยไม่เยอะนะ หนึ่งแสนหนึ่งห มื่นสี่พัน กิโลเอ้ยหนึ่งหนึ่งสี่ตอนซื้อผมไปเนี่ยแค่ หนึ่งแสนสามพัน กิโลนะครับแปลว่าเขาวิ่งมาแค่ประมาณหมื่นโลเองนะเออก็วิ่งยังไม่เยอะนะครับออกไปก็ประมาณแสนสามพันโลถ้าจำไม่ผิดนะครับเออคันนี้นะครับสภาพยังสวยปิ๊งเหมือนเดิมเลยอะและเครื่องยนต์เขานะครับนี่บอกแล้วว่าระบบ e-drive มันดีอย่างไรนะครับอย่างแรกคือเงียบเงียบมากนะครับเป็นเบนซินที่แบบบอกเลยว่าบางครั้งเครื่องยนต์ทำงานขึ้นมาเนี่ยแทบไม่รู้สึกนะครับหรือบางครั้งเครื่องยนต์ไม่ทำงานเนี่ยใช้ไฟฟ้าเนี่ยโอ้โหเงียบสนิทเลยนะนี่นะครับหน้าตาเครื่องยนต์โอ้โหใหม่มากๆนะครับระบบ e-drive ของเขาเนี่ยคืออะไรฮะก็คือระบบไฮบริดนั่นแหละนะครับเป็นแบบ plug-in นะก็คือถ้าบอกว่าเราเนี่ยมีการเสียบชาร์จไฟบ้านนะครับย้ำนะไฟบ้านไม่ต้องติดตั้ง wall charge นะครับเสียบทิ้งไว้ค้างคืนนะฮะเช้ามาเนี่ยก็ดึงออกแล้วก็สามารถวิ่งไฟฟ้านะครับได้ประมาณ สี่สิบ กิโลบวกลบโดยที่ไม่ต้องง้อน้ำมันนะดีหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเผื่อว่าเราไม่ได้ชาร์จนะครับเป็นคนแบบไม่ค่อยได้ชาร์จบ่อยนะครับไม่เป็นไรระบบเครื่องยนต์จะมีการชาร์จได้เองอัตโนมัตินะครับทุกครั้งที่มีการยกคันเร่งหรือว่าแตะเบรกก็จะมีการชาร์จเข้าไปที่ระบบนะครับทำให้คันนี้มีความประหยัดน้ำมันกว่ารถทั่วไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออข้อดีของเขานะครับแถมแรงกว่าเยอะด้วยนะประมาณสองร้อยกว่าแรงม้าโอ้โหบอกเลยว่าขับมันแน่นอนนะครับและโครงสร้างคันนี้สวยๆเหมือนเดิมนะฝาโปรงหน้านะครับตัวโลโก้ต่างๆนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดนะครับคันหน้าคันกลางและตัวถังชัดเจนแบบนี้นะครับนี่ก็เป็นรถอีกหนึ่งคันที่โครงสร้างสวยๆนะครับไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับต้นตาลการันตีเลยมาถ้าเผื่อว่าฟังมาถึงขนาดนี้นะครับมาดูราคาดีกว่านะครับค่าตัวน้องคันนี้เนี่ยผมว่าเทียบกับรถญี่ปุ่นได้แล้วนะเออเจ็ดแสนกว่าบาทเนี่ยญี่ปุ่นก็ได้หลากหลายรุ่นนะครับแต่ถ้าเผื่อว่าไลฟ์สไตล์ใครชอบยุโรปใครอยากขับ บี เอ็ม นะครับคันนี้มาแล้วเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับก็ได้รถที่พร้อมใช้นะครับสภาพแบบนี้ครบครบนะครับได้ไปก็หล่อๆพร้อมดึงหน้าได้เลยนะครับอ่าสุดท้ายนะครับอยากซื้อเงินสดก็ได้หรือจะผ่อนก็ได้ถ้าผ่อนเราก็มีบริการไฟแนนซ์ให้ทุกที่ทุกประเทศเหมือนเดิมนะครับและสุดท้ายท้ายสุดซื้อต้นตาลต้องได้ รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆแน่นอนครบมากคันนี้